สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนห้องคุณครูตาลทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูตาลจะมาสอนเด็กๆเรื่องจำนวนนะคะจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อ่า จำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มีจำนวนอะไรบ้าง เด็กๆมาดูไปพร้อมๆกับคุณครูตาลเลยนะคะ สิบเอ็ด เรามาดูกันก่อนว่า สิบเอ็ด เขียนยังไง สิบเอ็ด เขียนอย่างนี้ค่ะ สอเสือ สออีบอสิบ อเอดอเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด เขียนแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด มีเลขอะไรคะ มีเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง อันนี้เลขฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปสิบเลขไทยก็มีหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่า สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบเอ็ด แล้วอะไรคะเด็กๆ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง สออีบอสิบ สอองอสอง นะงองูนะคะ สิบสอง มีหนึ่งกับสอง เก่งมาก เลขไทยก็เหมือนกันนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสอง สิบสอง แล้วอะไรคะเด็กๆ สิบสอง แล้วก็สิบสาม สออีบอสิบเหมือนเดิม คำว่าสามเขียนยังไงคะ สออามอ สาม สิบสาม มีเลขหนึ่งกับเลขสาม เก่งมากเลยค่ะ เลขไทยก็เช่นเดียวกัน มีเลขหนึ่งไทยกับเลขสามไทยนะคะ ต่อไปค่ะ สิบสาม แล้วอะไรคะ สิบสาม แล้วก็สิบสี่ สออีบอสิบ สออีสี ไม้เอกสี่ อ่า สิบสี่ มีเลขอะไรคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ เลขไทยก็เหมือนกันนะคะ เลขหนึ่งไทย เลขสี่ไทยนะคะ ต่อไป สิบสี่ แล้วอะไรคะ สิบสี่ แล้วก็สิบห้า สออีบอสิบเหมือนเดิม ห้าเขียนยังไงคะเด็กๆ หออาหา หอหีบสระอา หออาหาไม้โท ห้า สิบห้า มีเลขหนึ่งกับเลขอะไรคะ เลขห้า เก่งมากเลยนะคะ เลขหนึ่งไทยก็เช่นเดียวกัน เลขห้าไทยนะคะ โค้งเหมือนเลขสี่แล้วตวัดหางม้วนให้ครูตาลด้วยนะคะ สิบห้า แล้วอะไรเอ่ย สิบห้า แล้วก็สิบหก สออีบอสิบ หอโอกอหกนะคะ นี่หอโอกอหกสระโอนะคะ สิบหก มีเลขหนึ่งกับเลขหกนะคะ แล้วก็เลขไทยก็หนึ่งกับหกนะคะ เขียนนะคะ ฝึกเขียนเลขไทยให้สวยนะคะเด็กๆ สิบหก แล้วอะไรคะ สิบหก แล้วก็สิบเจ็ด เหมือนเดิม สออีบอสิบ จอ เอ ดอ เจ็ด อ่า สิบเจ็ด มีเลขอะไรลูก เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเก่งมากนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งไทย เลขเจ็ดไทย อ่านว่าสิบเจ็ดเหมือนกันนะคะ สิบเจ็ดแล้วอะไรคะ สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด เก่งมากเลย สออีบอสิบ ปอแอดอแปดนะคะ ปอปลาสระแอนะคะ ดอเด็กสะกด สิบแปด มีเลขหนึ่งถูกต้องกับเลขแปดนะคะ เลขไทยก็เลขหนึ่งไทยกับเลขแปดไทยนะคะ อ่านว่าสิบแปด สิบแปดแล้วอะไรคะ สิบเก้า ครูตาลได้ยินเสียงเด็กๆตอบครูตาลมาดังถึงบ้านครูตาลเลย สออีบอสิบ กอเอาเกาไม้โท เก้านะคะ สิบเก้า มีเลขอะไรคะ มีเลขหนึ่งกับเลขเก้าเก่งมากค่ะ แล้วก็เลขหนึ่งไทย แล้วก็เลขเก้าไทยเขียนแบบนี้นะคะ ดูดีๆนะ เลขเก้าไทยเขียนแบบนี้นะ โค้งๆ แล้วก็อย่างนี้นะคะ โอเคนะ อ่ะ มีเลขเก้า สิบเก้า มีเลขหนึ่งกับเลขเก้า เมื่อสิบเก้าแล้วสุดท้ายก็คือ ยี่สิบ อ้าว ยออียีไม้เอ ยี่ สออีบอ สิบ อ่า ยี่สิบ มีเลขอะไร ใครรู้บ้าง ยี่สิบ มีเลขสองกับเลขศูนย์ เก่งมากเลยค่ะ ครูตาลเขียนเลขศูนย์ไม่สวย เอาใหม่ อ่า เลขสองกับเลขศูนย์นะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสองไทยนะคะ แล้วก็เลขศูนย์ โอเคเลยนะคะ ยี่สิบ อ่า ทวนอีกหนึ่งครั้งจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์นะคะ วันนี้คุณครูตาลจะไม่ให้เด็กๆทำการบ้านเขียนอะไรนะคะ แต่คุณครูตาลจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ ท่อง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ให้คุณครูตาลฟังนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองส่งคลิปมาให้คุณครูตาลฟังด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่องว่า สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง ไปจนถึง ยี่สิบ มีสองกับศูนย์เลยนะคะ เด็กๆคนไหนท่องได้แล้วนะคะ อัดคลิปส่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูตาลจะได้ตรวจให้คะแนนให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ